ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์แผ่นดินไหวกรุงเทพมหานครขอรายงานสถานการณ์ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาประมาณเที่ยงเราได้พบที่เราได้ออกข่าวว่าเราได้พบสัญญาณชีพนั้นเราสามารถที่จะ นำออกมาได้แต่เป็นที่น่าเสียใจที่ ผู้ที่เรานำออกมาได้นั้นเสียชีวิตเท่ากับว่าวันนี้การเสียชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งรายทำให้ยอดรวมจากในพื้นที่ของอาคารสตงในบริเวณเขตจตุจักรมียอดรวมของผู้เสียชีวิตเป็นสิบสองรายค่ะ แม้ว่าตอนนี้จะผ่าน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงอย่างที่เราทราบกันว่าเป็นหลักการทางการแพทย์ที่โอกาสในการรอดชีวิตจะมีค่อนข้างสูงนั้น เราไม่ได้หยุดการค้นหานะคะปฏิบัติการการค้นหาปฏิบัติการช่วยชีวิตยิ่งจะต้องมุ่งเน้นให้สามารถเข้าถึงผู้ที่ยังรอดชีวิตอยู่ให้เร็วที่สุดแต่ในขณะเดียวกันก็จะต้องมีความแม่นยำสูงมากเพราะในการทำงานตอนนี้นั้นผู้ที่ยังรอดชีวิตอยู่มีอาการที่อ่อนแอลงตามระยะเวลาที่ผ่านไปหลังจากการที่เราวิเคราะห์พื้นที่ในช่วงแรกซึ่งทำให้การเข้าพื้นที่อาจจะมีระยะเวลาที่ต้องผ่านจากการวิเคราะห์ของทีมวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญก่อน ทำให้ครั้งนี้กรุงเทพมหานครกำลังพิจารณาที่จะยกเลิกระดับสาธารณภัยระดับที่สองที่ครอบคลุมทั้งพื้นที่กรุงเทพมหานครเนื่องจากสถานการณ์ในตอนนี้พื้นที่อื่นที่ไม่ใช่พื้นที่ที่อาคารสตงอยู่นั้นได้คลี่คลายกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วแต่ยังมีการตรวจอาคารจากกรุงเทพมหานครอยู่ซึ่งจะอัปเดตต่อไปนะคะในการนี้เมื่อเรายกเลิกสาธารณภัยระดับสองจะทำให้เราสามารถย้ายศูนย์บัญชาการเหตุการณ์กลางซึ่งขณะนี้อยู่ที่เสาชิงช้าของกรุงเทพมหานครพร้อมกับองคาพยพของการบริหารจัดการผู้อำนวยการสาธารณภัยกรุงเทพมหานครซึ่งคือท่านผู้ว่าไปรวมกับศูนย์บัญชาการเหตุการณ์หน้างานในพื้นที่เขตจตุจักรซึ่งอยู่รอบนอกของพื้นที่อาคารสตงที่มีความเสียหายจะทำให้การเอากำลังทรัพยากรทั้งหมดที่เราสามารถกำกับควบคุมสถานการณ์ได้นั้นไปอยู่ที่พื้นที่เพื่อโฟกัสในการเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็ขอให้ติดตามศูนย์บัญชาการที่เราจะเริ่มไปรวมกันที่บริเวณเขตจตุจักรได้ทั้งนี้เนื่องจากในบริเวณเขตจตุจักรที่อาคารสตงอยู่ถนนกำแพงเพชรสองยังเป็นศูนย์ปฏิบัติการเต็มรูปแบบของเราอยู่ในการค้นหาและช่วยชีวิตก็คงต้องแจ้งให้ประชาชนยังหลีกเลี่ยงการจราจรในบริเวณนั้นก่อนนะคะ เรื่องต่อไปที่จะขออนุญาตรายงานสถานการณ์นะคะเนื่องจากเช้าวันนี้อย่างที่เราทราบกันมีการรู้สึก ของอาคารที่อาจจะทำให้ประชาชนเกิดความตระหนกและตกใจ ดังนั้นเนี่ยอยากจะสื่อสารกับภาคประชาชนดังที่เราทราบกันนะคะว่าทางกรมโยธาธิการและผังเมืองและตลอดจนวิศวกรของกรุงเทพมหานครเองนั้นยังดำเนินการในการตรวจอาคารที่ได้รับแจ้งจากภาคประชาชนอยู่ก็ขอให้ประชาชน มั่นใจสำรวจที่พักอาศัยหรืออาคารที่ตัวเองอาศัยแล้วก็รายงานมาใน Traffy Fondue ถ้าเกิดในกรณีที่ไม่มั่นใจจริงๆนะคะ การแจ้งเหตุอาคารที่มีรอยร้าวของประชาชนใน Traffy Fondue จวบจนถึงเวลาก่อนหน้าที่จะแถลงการนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบ เคส ซึ่งใน หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบ เคสนี้นั้นเนี่ยทางกรุงเทพมหานครสามารถที่จะจัดการในการที่จะตรวจสอบนะคะจนกระทั่งตอนนี้เหลือจำนวนเคสที่จะอยู่ในระหว่างการตรวจสอบเพียง สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก เคสนั่นหมายความว่ากรุงเทพมหานครได้ทำการตรวจสอบไปแล้วกว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เป็นอาคารสีเขียว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด อาคารเอ่อขอโทษค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด เคสที่มีการแจ้งใน Traffy Fondue โดยที่เราทางกรุงเทพมหานครยังระงับการใช้อาคารที่เป็นอาคารที่มีความเสี่ยงสูงนั้นเพียงสองอาคารเท่านั้นและผู้ที่อยู่อาศัยในอาคารที่เราระงับการใช้ทั้งสองอาคารทางกรุงเทพมหานครได้จัดหาที่พักให้ทั้งหมดนะคะ ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นเรื่องของการแจ้งของเจ้าของอาคารผู้ครอบครองอาคารให้ดำเนินการประสานผู้ตรวจสอบอาคารเข้าตรวจสอบโดยกรุงเทพมหานครได้แจ้งเจ้าของอาคารให้ตรวจสอบอาคารของตนเองกว่า ห้าพัน โครงการแล้วทั้งนี้จากนี้ไปประชาชนจะสามารถติดตามอาคารที่ทำการตรวจอาคารแล้วส่งผลกลับมาอย่างกรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานครเปิดเว็บไซต์ ที่อยู่ของเว็บไซต์นะคะก็คือสามารถเข้าไปดูได้ที่ open policy dot bangkok dot go dot th slash bkk building dot html ตอนนี้ตัววิ่งกำลังขึ้นให้ข้างล่างนะคะท่านสามารถที่จะมาติดตามได้ว่าอาคารไหนที่ได้รับการตรวจสอบไปแล้วบ้างนะคะจะได้มั่นใจยิ่งขึ้นทั้งนี้นอกจากอาคารที่เราตรวจสอบยังมีการให้ผู้รับเหมาเนี่ยนะคะระงับ การใช้เครนในไซต์ก่อสร้างจนกว่าจะตรวจสอบได้อย่างปลอดภัยนะคะซึ่งจำนวนเครนที่อยู่ในไซต์ก่อสร้างของกรุงเทพมหานครมีทั้งหมด สองร้อยหนึ่ง โครงการทั้งนี้เนี่ยเขาจะต้องตรวจสอบให้ปลอดภัยก่อนนะคะถึงจะสามารถเปิดใช้ได้ ในอีกเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายในวันนี้ก็คือการดูแลช่วยเหลือประชาชนและการเยียวยาการให้ความช่วยเหลือขณะนี้กรุงเทพมหานครเปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวได้แก่ศูนย์พักพิงกทมสามแห่งคือศูนย์บริการผู้สูงอายุดินแดงที่รองรับได้ประมาณเจ็ดสิบคนนะคะตอนนี้เข้าพักอยู่ยี่สิบเอ็ดคนยังคงมีที่ว่างอยู่สี่สิบเก้าที่ดังนั้นก็หากท่านใดยังคงไม่สบายใจอยู่สามารถไปที่ศูนย์บริการผู้สูงอายุดินแดงได้หรือศูนย์พักพิงโรงเรียนวัดเสมียนนารีของเขตจตุจักรเองรองรับได้หนึ่งร้อยห้าสิบคนซึ่งยังว่างอยู่ทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบที่นะคะและศูนย์พักพิงคอยญาติผู้ประสบภัยเขตจตุจักรเข้าพักอยู่ขณะนี้สามสิบเก้าคน ทั้งนี้เนี่ยก็อยากจะให้ภาคประชาชนมั่นใจว่ากรุงเทพมหานครยังคงตรวจสอบทุกพื้นที่อยู่อย่างเคร่งครัดนะคะและเรายังไม่ได้หยุดรับการที่ประชาชนจะมีความกังวลและแจ้งเหตุมาใน Traffy Fondue ทั้งนี้ก็ขอรายงานสถานการณ์แล้วก็ด้วยความ มั่นใจนะคะว่าเราจะอยู่ตรงนี้จนกว่ากระบวนการของการค้นหาและช่วยชีวิตของประชาชนทั้งหมดเนี่ยจะเสร็จสิ้นลงขอบคุณค่ะ